สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปของการสร้าง portfolio นะคะในรูปแบบของสไลด์ ซึ่งก็จะมีการ ใส่ประวัติของตัวเองนะคะ แล้วก็รวมถึงการตกแต่ง ด้วย ตัวสติกเกอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็มาใส่เสียงกันอ่ะอันนี้เนี่ยครูก็จะ เร่งคลิปนิดนึงนะคะ โดยการเตรียมข้อมูลไว้แล้วเนาะครูก็ใส่รายละเอียดไว้แล้วนะคะว่าเราจะต้องมีอะไรบ้างเนาะก็อย่างน้อยคนหนึ่งก็ประมาณ 5-6 สไลด์นะคะ เรามาเริ่มทำกันก่อน เริ่มต้นเนี่ยครูก็ ใช้ในส่วนของ template นะคะ เราก็สามารถเลือกนะ template ที่เราต้องการได้เลยเนาะจากงานนำเสนอนะคะในหน้าแรก เราก็เลือกแบบที่เราชอบ จากนั้นนะคะ ครูก็จะเน้นในส่วนของการ ตกแต่งด้วยตัวเองซะมากกว่านะครูก็จะเอารูปที่ เคยไปเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ มาประกอบ อ่ะ อันนี้ขอเป็นรูปนี้ละกัน นี้นะคะ เราถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเราอยากจะใส่เพิ่มเติม เราก็ไปที่องค์ประกอบหรือ element นะคะ เหมือนเดิมเลยก็คือ search ชื่อของเรานะที่ search ชื่อคีย์หลักนะคะที่เราต้องการ ครูต้องการ องค์ประกอบที่เกี่ยวกับครูนะ Computer Teacher นะคะ เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาเป็นแบบ photo นะหรือว่าเป็นแบบ graphic design นะคะ หรือว่าเป็นวิดีโอหรือเป็นเสียงก็ได้เหมือนกันหมดเลยอ่ะครูเปลี่ยนดีกว่า ซึ่งในส่วนพวกนี้เนี่ยเราสามารถพลิกแพลงเองได้เลยนะคะ เหมือนที่ครูย้ำในทุกๆสัปดาห์เนาะว่า ในตัว Canva เนี่ยมันสามารถพลิกแพลงได้เสมอๆเลย อ่ะครูจะเปลี่ยนพื้นหลังใช่ไหมคะ ครูก็มาเลือกด้านซ้ายมือเลยเมนู Background แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการ เอาพื้นหลังมันเป็นแบบไม่ใช่รูปภาพเนาะ โอเคเงี้ย เราก็เลือกเป็นรูปภาพก็ได้ นะคะ เพื่อให้ผลงานเรามีสีสันนิดนึงนะ จากนั้นนะคะหน้าที่2หน้าที่2นี่ก็จะเป็นในส่วนของ introduction ในส่วนของตัวเองนะคะครูก็เริ่มเอารูปมาประกอบและ นะคะ มันกลายเป็นสไลด์โล่งๆใช่ไหมทำยังไงไม่ให้โล่งล่ะ เราก็มาเลือกรูปภาพต่างๆนะคะ ใน element เช่นเดิมเฟรม คือเราสามารถ ประดิษฐ์ประดอยหรือตกแต่งตาม ที่เราต้องการได้เลยนะคะ เพิ่มไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ มันก็จะทำให้งานเนี่ยมันดูน่าสนใจขึ้นไปเองเลย ลองดู ได้นะคะว่า เราจะเพิ่มได้ไหม เหมือนรูปนะคะ ตัดพื้นหลังยังไงเนาะ เรารู้อยู่แล้วเนาะใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้รูปมันทับครูใช่ไหมคะ การเรียงลำดับของรูปเนี่ยมันจะอยู่ที่ว่าอันไหนมาก่อน อันไหนมาหลัง ถ้าเกิดครูอยากให้ตัวเนี้ยไปอยู่หลังรูปภาพครู ครูก็คลิกขวานะคะ send to back อ่ะ ครูก็จะมาอยู่ด้านหน้าแทนแหละ ถ้าเกิดตัวเองรู้สึกตัวใหญ่ไปอ่ะย่อได้นะคะ ผสมกันไปเนาะ ถ้ารู้สึกมันลอยๆ อ่ะ คิดว่าก็พอจะมีองค์ประกอบบ้างแล้วอ่ะไปสไลด์ที่ 3 นะคะ สไลด์ที่ 3 ก็ครูจะพูดเกี่ยวกับ ประวัติการเรียนหนังสือของครูเนาะ education ถ้าเกิดใครที่ เรียนพวมาตั้งแต่ม.ต้น เราก็อาจจะเอา อนุบาล เอาประถมนะคะ เหมือนครูเนี่ย ก็ครูก็เอาระดับประถม มหาลัย มัธยมแล้วก็มหาลัยนะคะ ก็ผสมผสมกัน ก็จะมีรูปภาพประดับต่างๆนะคะ ที่ให้เราเลือกได้ ตามที่เราต้องการ ก็เลือกเอาประเภทของเรานะคะ education เวลาที่เราค้นหารูปภาพเราพยายามใช้คำหลักอะค่ะให้ถูกต้องมันก็จะได้รูปภาพตรงกับความต้องการของเรา นะคะ อย่างเงี้ยมันก็จะมี ส่วนนู้นส่วนนี้เยอะแยะมากมายมาช่วยเรา ครูก็จะเอา ตรงนี้มา ดูก่อนว่าไหนเข้ากัน แล้วถ้าไม่เข้าเราก็สามารถลบแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้ตลอดเวลานะคะ สมมติครูไม่ถูกใจอันนี้แหละ อยากให้มันเป็นกราฟพุ่งออกมาอ่ะเราก็หาคีย์หลักอ่ะอะไรดีนะ ลองใช้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำที่เราแบบรู้จักนะคะ เราก็มาประยุกต์ใช้ได้ อ่ะเอาเป็นแท็กดีกว่า ใช้ได้ไหมอ่ะไม่ได้ <laughs> โอเค ได้ที่ถูกใจ ครูก็ได้แท็กที่แบบ อยากใส่พอดีเลยนะคะ เราก็ผสมเข้าไปเลยค่ะ ก็อาจจะสลับนิดนึง ไม่ถูกใจก็เปลี่ยนสีนะคะ เหมือนที่ครูบอกเสมอเนาะ ทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ อยู่ที่เราออกแบบ โอเค อันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนสี เพราะว่าสีมันกลืนกันไปหน่อย โอเค พลวิทยา หาดใหญ่วิทยาลัย แล้วถ้ารู้สึกว่า เอ๊ะ มันโล่งๆไปใช่ไหมคะ เราก็ยังสามารถหารูปต่างๆมาเป็นพื้นหลังได้นะคะ ลองดูซิ ถ้าใส่แล้วมันจะโอเคขึ้นไหมนะคะ โอเค ได้อยู่ ต้องขึ้นข้างบนนิดนึง ทีนี้แน่นอนไหมมันซ้อนกัน แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ send to back ไปเรื่อยๆ ลูกเดี๋ยวมันก็อาจจะ backward ก็ได้อะอ๋อ ต้องอันนี้ <laughs> หลังสุดเลย ตัวนี้คือหลังหลายๆชั้นนะ อันนี้ชั้นเดียวนะคะ ได้และหน้าที่2 ทีนี้ถ้าเราจะจัดกลุ่มนะคะ เรากดชิปกดตรงข้อความ แล้วก็กดตรงองค์ประกอบของเรา แล้วกด Ctrl G นะคะ มันก็จะเป็นกลุ่มเดียวกัน ก็ย้ายไปไหนสะดวก ไปแผ่นถัดมานะคะ ก็คือส่วน Academic หรือว่า Skill ก็ได้ครูขอเปลี่ยนคำเป็น Skill หรือว่าทักษะนั่นเองนะคะ เราก็ใช้เทคนิคที่เราเรียนไปในสัปดาห์ก่อนนั้นนะคะ ก่อนหน้าก็คือการใช้ในส่วนของแผนภูมิหรือว่าชาร์ตนะคะ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ชาร์ตแบบ loading นะคะ ครูก็เอามาใช้นะ ถ้าเต็มก็คือเราเก่งในด้านนั้น หรือว่าเราอาจจะเลือกเป็น ชาร์ตเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะ เป็นชาร์ตรูปคน อันนี้เนื้อหาตั้งแต่อนุบาลเนาะ เราเรียนมาแล้ว เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เป็นรูปดาว เห็นไหม อ่ะ เป็นหยดน้ำนะคะ ได้หมดเลย อ่ะ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เดี๋ยวนะคะ มีไหมเอ่ย ไม่มี ครูโอเค ทักษะด้านคอมพิวเตอร์ของครู นะคะ ล้นขอบ อ่ะ ภาษา ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คลิกด้านบนเนาะ เปลี่ยนดูซิมีตรงนี้ไหม อันนี้ไม่มี เราก็มาที่ชาร์ต แล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปคน เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ภาษาต้องเป็นเกี่ยวกับอ่านหนังสือ นะคะ เราก็เอามาแทนที่เลย แล้วก็เพิ่มปรับนะคะเนี่ย total item อันนี้จำนวนเนาะ มากน้อยขนาดไหน นะคะ แล้วก็ space ระยะห่าง เราอยากให้ห่างขนาดไหนนะคะ เต็มไหมอ่ะถ้าสมมุติว่าเราให้เป็น 5 คะแนน เราให้ 3 อย่างเงี้ย เหมือนคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกัน ถ้าเรา 5 คะแนน ครูบอกว่าครูเอา 5 เต็ม 5 อันนี้ให้เต็ม 5 มันไม่ให้เต็มอ่ะให้เต็มแหละนะคะ space อาจจะเพิ่มระยะนิดนึง ให้มันอยู่ใกล้ๆกันอ่ะพอมาโซเชียลครูก็เปลี่ยนอีกนะคะ ให้เป็นรูปอ่ะเราจะใช้แบบชาร์ตแบบของครูก็ได้นะคะ หรือใช้แบบนี้ก็ได้ อ่ะโซเชียลนี้เกี่ยวกับคน เกี่ยวกับคนอ่ะครูขอเป็น อันนี้ ก็มาแทนที่เลย 5 คะแนน นี่ก็เปลี่ยนอ่ะพิมพ์ก็ได้นะคะ น่าจะพิมพ์ได้ แล้วก็ ครูก็ให้ 5 ให้ตัวเอง 5 เลย พูดมาก เอ้ย พูดเก่งนะคะ อ่ะ spacing โอเคแล้ว ภาษาไทยนี้ให้สัก 4 ภาษาแม่เนาะ ต้องเก่งนิดนึง ต่อไป speaking speaking นี่คือภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษใช้ตัวไหนดี อ๋อ อันนี้มีคอมพิวเตอร์ นี่ครูเปลี่ยนเป็นคอมพิวเตอร์ ไม่สวย เปลี่ยนกลับ อ่ะ เอ้า กดพ้นไปนะคะ speaking speaking นี้ เอาเป็นดาว เอาเป็นดาว อ่ะ 5 ดาว เราเป็นผู้หญิง 5 ดาวนะคะ คะแนนให้สัก เอ้ย ใส่ผิดช่อง อ่ะ 5 ดาว คะแนนให้ตัวเอง 3 เอาเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็สุดท้ายคณิตศาสตร์ โอ้ของครูนี่ แย่สุดเลย <laughs> เดี๋ยวนะคะ รูปไหนเกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ได้บ้างเอ่ย อ่ะหนังสือซ้ำแล้ว อ่ะเล็กอันนี้ดีกว่า คณิตศาสตร์เต็ม 5โอ้ให้ตัวเอง 3 ค่ะ ก็ยังพอบวกลบคูณหารได้ ก็ตกแต่งไป อ่ะเราก็ดูระยะนะคะว่า เอ๊ะมัน พอดีไหม มันใหญ่ไปไหม หรือเล็กไปไหมนะคะ เราก็มาย่อผสมได้ ใช้แบบ loading ก็สวยค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็อาจจะตกแต่งนิดหน่อยนะคะ สติกเกอร์ อันนี้เลือกแบบ ลำโพงเลย สกิลมาไว้ข้างหน้า เมจิกรัคแมน ขอดูก่อน คือตัว Canva เขาก็ฉลาดนะคะ ตรงที่ว่าเขาสามารถแบบว่า เลือกรูปที่เรา ต้องการได้สกอตเทปมีเป็นสกอตเทปด้วย นะคะ คลิป ครูเอาเป็นคลิปดีกว่า ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ถูกใจสีนะคะ เราก็สามารถเลื่อนมาด้านบน แล้วก็เปลี่ยนสีได้ เหมือนตัวคลิปอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็น ครูก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้น แล้วก็ อันนี้ลืมเปลี่ยนพื้นหลังนะคะ เข้มขึ้นมาเลย อันนี้ก็เปลี่ยนพื้นหลังเช่นเดียวกัน โอเคไหมจากเมื่อกี้จืดๆเนาะนะคะ แล้วก็รูปภาพกิจกรรม อันนี้เราก็เอารูปภาพกิจกรรมที่เราเคยทำนะคะ รูปกิจกรรมเนี่ยคือรูปอะไรก็ได้ค่ะ ถ่ายกับเพื่อนๆในโรงเรียนตั้งแต่ประถมก็ได้ มัธยมก็ได้ เลือกที่เราสนใจนะคะ แล้วก็ ในส่วนหน้าสุดท้ายนะคะก็คือเป็นประสบการณ์ที่เราเคยไปได้รับรางวัลมา บางคนอาจจะเป็นนักกีฬา บางคนคือแข่งทักษะวิชาการนะคะ ได้หมดเลย เราก็เลือกมานะคะมาใส่ อ่ะทีนี้ในส่วนของการใส่ animation นะคะ เราสังเกตนะ เราอยู่ในสไลด์ไหนนะคะ นี่มันก็จะมีเป็น animate นะคะ ภาษาไทยครูไม่แน่ใจว่าแปลว่ามันใช้คำว่าอะไรนะคะ แต่เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ เราก็เลือกได้เลย อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งไม่เป็นไรนะคะ บางคนบอกครูมันมีให้เลือกน้อย เราต้องทำใจนิดนึงว่าเราใช้เวอร์ชั่นที่แบบฟรีอะเนาะนะคะ มันก็บางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้สามารถที่จะเซตค่าได้ทั้งหมด อันนี้ Photo Movement นะคะ เขาก็ใช้แบบไหนก็อยู่ที่เราเลือกอ่ะ Slide in Slide out นะคะ มีหลายแบบเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเราคิดว่าแบบนี้เราชอบ เราก็สามารถกดที่ apply to all slide ได้นะคะ เราลองนำเสนอดู ว่ามันเป็นยังไง อ่ะ พอมาอันที่2ครูขอแบบนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนได้ แผ่นที่3อันนี้เข้ากว่านะคะ เราก็เลือกได้เลยเนาะ ครูรู้สึกว่าครูถูกโฉลกกับอันนี้จัง ดีจัง เหมือนกับเขาดีไซน์มาให้นะคะ รวดเร็ว พอเราใส่สไลด์ครบทุกอันนะคะ เราจะสังเกตว่าด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีการบอกว่าสไลด์นี้นะคะ ใช้เวลากี่วินาที อันนี้เรา edit time ได้นะคะ รวมถึงพวกตัวอักษรต่างๆนะคะ เรามาที่จุด3จุดตรงนี้ animation ก็เหมือนกันนะคะ เราอยากให้เป็นในรูปแบบไหนได้หมดเลยนะคะ นี่คือส่วนของการทำ animation เนาะ จากนั้นนะคะ พอเราได้แล้วเราไปใส่เพลง ใส่เพลงกันเถิดนะคะ ก็มาที่ Element ได้เลยนะคะ แล้วเราก็เลือกเป็น Sound ก็ได้ ลองดูนะว่าในนี้มีให้เลือกไหมนะคะ อ่ะอ๋อ อันนี้มันเป็นสัญลักษณ์นะคะ มาค่ะ เรามาหากันในนี้กันเถอะ นี่ไง Audio นะคะ Access even more content to create amazing design more from Canva นะคะ ก็คือจุด 3 จุดนะคะ เราก็มาที่ Audio มันก็จะมีเพลง ให้ทดลองฟัง เปิดเสียงดังไม่ได้นะคะ มีคนนอนอยู่ใกล้ๆ <laughs> อ่ะ เราก็เลือกฟังนะคะว่า เอ๊ะ อันไหนที่แบบ ที่พอจะเข้ากับเรานะ อ่ะ ทีนี้เรากดที่จุด 3 จุดด้านหลังนะคะ ดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า อ่ะ เหมือนของครูเนี่ย ครูใช้ user ของคุณครูนะคะ มันก็จะเขียนบอกไว้เลยว่า free for Canva นะคะ for education อ่ะ เราก็เลือก drop and add your music นะคะ เราก็สามารถใช้แบบ per design ได้เลย โอเค นะคะ นั่นก็คือเป็นการเช็คว่า โอเคนะ มันอยู่ทุกๆ สไลด์ของเราจริงๆ นะคะ จากนั้น นิดนึงนะคะ เราก็จะมาทดลองกัน เอาใหม่นะคะ ขออภัยครูไปเริ่มจากสไลด์สุดท้าย โอเคนะคะ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะคะ เราก็ พอสมบูรณ์แล้วนะคะ วิธีการส่งให้ครูนะคะ เราก็มาคลิกที่แชร์ตรงนี้เลยลูกนะคะ แล้วเราก็ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นนะคะ share link to view ก็คือให้ครูเนี่ยดูได้อย่างเดียวนะคะ แล้วเราก็ copy link เลย แล้วก็มาส่งใน Classroom นะคะ ถ้าเป็นดาวน์โหลดอันเนี้ยมันก็จริงๆ มันสามารถดาวน์โหลดเป็นตัว MP4 วิดีโอได้นะคะ แต่ว่าครูว่ามันกินพื้นที่ไป ดังนั้นเนี่ย เราก็เอาแค่แชร์ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งใน Classroom ได้เลย โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะทำกันได้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ